เจอตัวแล้วพี่น้อง อืม เออตัวขึ้นมานบ่าวต้องไหม สัตว์เข้าสองคอเลยพี่น้อง โอ้บิดลงขาแต่ดินคือคู่เลยพี่น้อง โจตูแล้วมันมันแล้วพี่น้องเลย มันแล้วบ่าวต้อง อืม เจิดมานกบ้านโผนเพิ่นเห็นโผนเสร็จแล้วเพิ่นลวดมาเลยแล้ว ครับผมพาพี่พาน้องมาต่อนกนะครับโอ้คือจังส่งหกแต่ว่า หกอยู่ได้พี่น้อง แต่บ่ต้องได้ยินเสียงนกขันอยู่พูนนะครับคุณส่วนทางในพี่น้อง มื้อนี้มาทำธุระเนาะครับเนาะมาทำธุระก็เลยได้ยินเสียงนกขัน อืม โอ้หม่องนี้เดินเหมาะอยู่แต่ว่าแฮ่ง อยู่ไกล ย้านนกป่ามาบ่ฮอดพี่น้อง นะครับนกป่าขันอยู่พุ่นลองหยับเข้าไปใกล้ๆเบิ่งจักหน่อยก่อน อืมทำเล หยับเข้ามาใกล้ๆคือช่วงช่วงหกจ้ะ เอา เดี๋ยวบ่าวต้องขออนุญาตหาหม้องพักก่อนเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย ไปตกข้างเฮียนกับเจ้าเนาะ เจอตัวแล้วพี่น้อง อืม เออตัวขึ้นมานบ่าวต้องไหม สัตว์เข้าสองคอเลยพี่น้อง โอ้บิดลงขาแต่ดินคือคู่เลยพี่น้อง โจตูแล้วมันมันแล้วพี่น้องเลย มันแล้วบ่าวต้อง อืม เจิดมานกบ้านโผนเพิ่นเห็นโผนเสร็จแล้วเพิ่นลวดมาเลยแล้ว ขาแต่ดิน ขาหอดดินไปบู๊คู่ก่อนเลย จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปพี่น้อง สวัสดีครับ